ขอความเจริญในธรรมจงมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนามาเผยแผ่ให้กับบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับรู้รับฟัง คำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนาอาตมาภาพจะนำพระสูตรมาเผยแผ่ให้กับบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับรู้รับฟัง พระสูตรที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่าอัตตรักขิตสูตรสูตรที่ว่าด้วยเรื่อง ความละอายต่อบาปชื่อว่าเป็นการรักษาตน ข้อความในพระสูตรนั้นมีว่า พระเจ้าปฏิเสนทิโกศลกราบทูลพระผู้มีพระภาคว่า ส่วนชนบางพวกประพฤติกายสุจริต วจีสุจริตมโนสุจริต ชนเหล่านั้นชื่อว่ารักษาตน แม้ว่าพลช้างพลม้าพลรถหรือพลเดินเท้าไม่รักษาเขาก็ตาม ชนเหล่านั้นก็ชื่อว่ารักษาตน ข้อนั้น เพราะเหตุไร เพราะการรักษาเช่นนั้นเป็นการรักษา ภายในมิใช่เป็นการรักษาภายนอกฉะนั้น ชนเหล่านั้นจึงชื่อว่ารักษาตน พระผู้มีพระภาคตรัสว่าการสำรวมกายเป็นการดีการสำรวมวาจาเป็นการดีการสำรวมใจเป็นการดี การสำรวมในที่ทั้งปวงเป็นการดี บุคคลสำรวมในที่ทั้งปวงแล้วมีความละอายต่อบาปเรากล่าวว่ารักษาตน ข้อความเหล่านี้มาในพระสูตรสังยุตตนิกายสคาถวรรคพระไตรปิฎกเล่มที่สิบห้าข้อที่หนึ่งร้อยสิบหกหน้าที่หนึ่งร้อยสามสิบสี่อาตมาภาพนำมาเจริญพรให้กับบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับรู้รับฟังเพื่อเป็นการประพฤติปฏิบัติในการดำเนินตามรอย คำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสืบต่อไปเพื่อการ บรรลุถึงมรรคผลนิพพานอันเป็นจุดหมายปลายทางคำสั่งสอนสูงสุดในทางพระพุทธศาสนานั่นเอง อาตมาภาพขออนุญาตพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลายจงมีความสุขมีความเจริญโดยทั่วหน้ากันเทอญเจริญพร